สวัสดีครับ OTractor อุดรธานีนะครับ วันนี้ 31 ตุลา 67 นะครับ มีรถเข้าใหม่ 1 คันนะครับ เป็นคูโบต้า L3408 นะครับ 34 แรงครับผม คันนี้เป็นรถเก็บงานนะครับ รถเก็บงานเช็คพร้อมใช้นะครับ สวยๆเลยนะครับ คันนี้มีตัวรถใบดันและก็ผาน 5 นะครับ มีเล่มทะเบียนชุดโอนเลยนะครับ ราคาขายอยู่ที่ 165,000 บาทนะครับ 165,000 บาทนะครับ หรือลูกค้าสะดวก เป็นเงินสดนะครับ หรือจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ 110,000 บาทนะครับผม ลูกค้าสะดวกแบบไหนก็ โทรสอบถามเข้ามากันได้นะครับ เปิดราคาขายอยู่ที่ 165,000 บาทนะครับ คันนี้เป็นรถเช็คเก็บงานพร้อมใช้นะครับมีประกันเครื่อง มีประกันความร้อน มีประกัน ระบบไฮดรอลิกให้นะครับผม ก็คือพร้อมใช้ทุกระบบแน่นอนนะครับผมพอเป็นรถเช็คเก็บงานแล้ว อันนี้เก็บรั่วเก็บซึมเก็บหลวมเรียบร้อยนะครับผม เอาไปใช้งานได้เลย ไฟเกตเหลือเยอะนะครับ ยางหน้ายางหลังยังสวยอยู่นะครับ ดอกลังเหลือเยอะนะครับ เช็คพร้อมใช้ทุกระบบแล้วนะครับ2 ล้อ 4 ล้อระบบไฮดรอลิกเครื่องเกียร์ความร้อนนะครับ เช็คให้หมดเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับผม มีปัญหาแล้วเข้าไปดูแลให้นะครับ สนใจเข้ามาดูรถได้ที่อำเภอวังสามหมออุดรธานีนะครับผม โทร 0613911117 นะครับ 0613911117 นะครับผม 165,000 บาทเท่านั้นนะครับ สวยๆเก็บงานพร้อมใช้แบบนี้ ส่งฟรี 300 กิโลเมตรนะครับ